ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวพัดลมตั้งโต๊ะนะคะ คุณสมบัตินะคะ รูปทรงเล็กสามารถพกพาไปได้สะดวกสบายนะคะ ตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ สามารถชาร์จไฟได้ มีมีหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ว วิธีใช้งานนะคะ ใช้งานควรชาร์จแบตก่อนทุกครั้งนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรใช้ขณะที่ชาร์จไฟอยู่นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานควรนำแบตเตอรี่ออกมาจากตัวเครื่องนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นแบบสะดวกสบายนะคะ เราไปดูแบบการใช้งานกันก็ได้นะคะ นี่นะคะแกะออกมาจากกล่องมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีสายชาร์จมาให้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ดูนะคะ มันมีสองระดับนะคะ ตัวนี้ระดับแรก ตัวนี้ระดับสองนะคะ ตัวนี้เปิดไฟค่ะ สามารถทำงานแล้วก็เย็นสบายได้เลยนะคะ ตัวนี้ปิดค่ะ นี่ค่ะ ไฟก็มีสองระดับนะคะ นี่ระดับหนึ่ง นี่ระดับสองนะคะ ค่ะ